สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel นี้ผมคุณโอมนี้ผมจะมาเล่นเกม อ่า ผมเรียกว่า Minecraft mini แล้วกัน นะ ผมก็เคยเล่นมาก่อน ไม่รู้ว่าเล่นไง โอเคมาเราก็มาลองพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ เฮ้ยมีเสียงวิทยุอ่ะคุณผู้ชม
เฮ้ย ได้ยินฉันไหม นี่แหละดูเหมือนว่าเธอจะถูกย้ายไปที่ไหนสักแห่งนะ บางที ที่จุดนั้นก็ไม่ปลอดภัยเลย จากนี้ให้ช่วยฉันและทำตามที่ฉันแนะนำแล้วกัน เนื้อดิบควรย่างก่อน คุณมีแคมป์ไฟไว้ก่อนนะ น้ำเป็นมลพิษ หาน้ำสะอาดดื่มดีกว่า แต่จะต้องมีเครื่องกรองน้ำซะก่อน เมื่ออุณหภูมิลดลง เธอควรอุ่นร่างกายเอาไว้ จำเป็นต้องใช้ไฟจากแหล่งพวกนี้แหละ แน่นอนว่าเธอต้องมีการปวดขี้กัน
บ้าง What the fuck
จากฉะนั้นห้ามขาดห้องน้ำโดยเด็ดขาด ฉันเชื่อว่าเธอจะทำได้ การรักษามีสี่วิธี จงแน่ใจว่าเมื่อได้รับบาดเจ็บจะสามารถดูแลตัวเองได้ ตอนกลางคืนจะอันตรายมากบอกไว้เลย ตรงนี้ใช้บอกโซนของเวลา เมื่อลูกศรถึงสวนสีฟ้าจะเริ่มมืด แล้วเธออย่าลืมจุดไฟไว้ก่อนก่อนที่จะมืดล่ะ เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์สำหรับการซ่อมแซม จงแน่ใจว่ามีชีวิตอยู่ จนกว่าเราจะไปช่วย เข้มแข็งไว้สู้ๆขอให้โชคดี
จงแน่ใจอ่าเหี้ย เอาเอา พังเฉย โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชม นี่มาเรามา ในตัวเกมสักที เฮ้ย ตัวอย่างเหลี่ยม ผมต้องทำอะไรก่อนวะ คือหาทรัพยากรใช่ไหม เชี่ยโอ้โห สุดเกิน เดี๋ยวผมต้องทำอะไร ผมต้องเก็บ พวกนี้เปล่า อ่า อ่า แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ แต่ก็เก็บไว้ก่อน โอเค มา แล้วคราฟเราจะคราฟยังไงเนี่ย มันเป็นการคราฟกับดัก อืม เหมือนเราจะเดินไปโดนได้นะคุณผู้ชม เฮ้ย เมื่อกี้มีเสียง เฮ้ย ตัดต้นไม้ได้คุณผู้ชม เอาวะ อืม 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 ตัดได้จริงป่ะดิ หรือต้องใช้มือเปล่า ไม่เกี่ยว เอ๊ะทำไมมันนี้มันตีได้ เออ กูน่าจะศึกษาก่อนเล่นนะไอ้เหี้ย ต้องใช้ไม้หก แล้วเราจะหาไม้มายังไง ทั้งๆที่เราตัดไม้บ่ได้ เฮ้ ไม่วะ เออ ได้ไม้ที ก่อนอื่นเราต้องทำโต๊ะไม้ก่อนนะ ผมว่า โอเค สบายมาก เอา มันกดค้างได้เลยนะ กูจะไปกดจิ้มทีเดียวไหม มาใช้มือในการต่อยวะคุณผู้ชม ได้แปดไม้แล้วครับโต๊ะ โอเค วางไหนดีวะ วางแม่งข้างนี้แหละ วาง วางดิ หอกดค้าง ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกดค้างทุกอย่างเลย เอาเดี๋ยวเราต้องคราฟขวานนั่นก่อน ใช้ไม้ห้าอัน ให้หรือ โอเค ใช้สิบอันไปเลย เพราะเราจะคราฟพั่วด้วย เป็นไง จีเนี่ยจัดจัด ไม่ใช่ว่าต้นมันใหญ่เกินไปเราตัดไม่ได้นะนี่ฮาอะไรเนี่ย ไม่ร้องเนี่ยเป็นไง เอ้ยมันขาดตั้งเยอะ ผมจะคราฟเป็นขวานก่อน จะได้ทำอะไรรวดเร็ว เป็นไง หลักการเล่นไหมครับ ยอด โหแม่งไม่แม่งไม่ทนเลย คุณผู้ชมดูมันลดดิ ที่มันลดเยอะเร็วอ่ะ จะครึ่งหลอดแล้วอ่ะ เกินไป ผมอยากรู้วิธีการสร้างเตาผิงว่ะ แคมป์ หนังสัตว์กับไม้ ไม้กับถ่าน ผมว่าผมต้องคราฟนี่ก่อนว่ะ โอเค แล้วเราจะเอามันออกมาไงวะ หรือลากเอา เอาลากได้นี่ว่ะ โอเค นี่เป็นไง อย่างเซียน หลักการเล่นไมค์ครับ นี่คืออะไรอ่ะ ถ่านหรือเปล่า สีมันไม่ใช่ใช่หินนะ ผมว่า หรือหินวะ เดี๋ยวดูแป๊บ เอ้า หิน โอ้โห สีแม่งอย่างกับถ่าน ไม้แม่งก็กระโปกยิบหายเลย ผู้ชม อ๋อ ผมเจอถ่านแล้ว แม่งออกดำปีเลยนี่หว่า มา ตอนนี้เราเล่นโลกใน อ่า ผมเพิ่งเห็นมุมบนซ้ายว่าเป็น easy ก็ ก็ไม่เก่งอ่ะ เออ ก็ ก็ ก็เล่นเซฟไว้ก่อน <laughs> อ้างชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห โอ้โหระดับการมืด โอ้มึงมึงมืดเกินไปแล้ว ไอโอ้โหแล้วกูสร้างไว้ไหนวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยจะจะมืดขนาดนี้นะ โอ้โหผมรีบสร้างเตาผิง เขาเรียกว่าอะไรวะเออนั่นแหละสักอย่างอ่ะ โอ้แม่งน่ากลัวจัดเลย วางไงวะเนี่ยเอาวาง เอากดค้างลืมเออโอ้โห จะบอกว่ามีเติมเชื้อเพลิงด้วยอ่ะ ไม่มีใช่ไหม กูอย่ามีเลย นะ ตอนนี้เราข้างเราข้างอะไรสร้างทางน้ำได้ไหมเราจะ สร้างสิ่งที่มัน จำเป็นก่อนนะคุณผู้ชม แล้วห้องน้ำมันคราฟไงวะ มันมีบอกไหมห้องน้ำ เดี๋ยวเราต้องสร้างอันนี้ก่อน อ๋อนี่ไงห้องน้ำ ใช้หญ้า หญ้าสี่ไม้สี่แล้วก็หินหก หญ้าสี่ไม้สี่แล้วก็หินหก ไม้ขาดไม้ เฮ้ยมันคราฟท็อตได้นี่หว่าผม ใช่ไหม ไม้กับถ่านสอง ไม้ก็เอาเฮียถ่านไม่มี เอาเชี่ยแล้วไงกู เออเช้าสักทีให้เอ้ยแม่งกว่าจะเช้าคุณผู้ชม ปาบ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  เพราะว่าผมต้องหาหินก่อนวะ เฮ้ยอะไรข้างล่างนะเป็นพื้นแบบ พื้นปูน แล้วลงนะ เอา เรียบร้อยแล้ว ใช้มือได้ไหมเฮ้ยมือได้อยู่ผมว่าใช้มือมันน่าจะได้น้อยปะ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ฮัดเล่น เอ๊ นี่ห้องน้ำ ผมจัดเลยแล้วกันห้องน้ำแม่งวางไว้แม่งตรงไหนดี ตรงนี้แหละ ให้ห่างออกมาบล็อกหนึ่งแล้ว เออนี่ไง คนอื่นสร้างเต็นท์ไหมกูสร้างห้องน้ำก่อน หืมสุดจัด ไอ้เหี้ยได้ขี้ไปด้วย อืมแม่งเป็นอาวุธได้เลยอะไรกุญจิ กุญจิเคียง อันนี้ไม้ที่เราตัดแล้วมันเหลือใช่ไหมโอเค ผมว่าผมต้องคราฟท็อตด้วย ผมขาดถ่านว่ะคุณผู้ชม แต่คอนขาดถ่าน ผมต้องหาหิน หินห้าอัน หินผมมีกี่อัน หินผมมีอันเดียว อืมครับอาวุธไม้ไปก่อน โอ้ตกใจนึกว่าตัวอะไร ผมฆ่ามันเลยได้ปะ ผมว่า ผมว่าผมเก่งว่ะ อุ้ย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 เครื่องสั่น อุ้ยเครื่องสั่นโอ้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 จะตาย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 แล้ว อือ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โหด โหดเกินไปแล้ว ผมจะไม่ลองแล้ว ผมขอโทษครับ โอเคเราอัปเกรดแล้วคุณผู้ชม โอ้โหแม่งเมื่อกี้สั่น ปิดไปก่อน เปิดสั่นกูตกใจหมดเลย เอ๊ะผมจะกินอาหารไง อ๋อนี่ไง เฮ้เห็ดกินได้ปะอ้าว กูยัง อย่าบอกว่าโลกลี เออ ใช่ไหมดีปะ อร่อยอะไรล่ะ โลกกูหายหมดเลยไอ้เหี้ยกูก็ไม่ได้กินมั่วเลยโอเคคุณผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะก็ขอจบคลิปเอ่อไอ้เหี้ยเหนื่อยแยะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็ คอมเมนต์มาครับโอ้โหเหี้ยแม่งกินเห็ดที่ตายอะไรเหี้ยเรียบร้อยแม่งไปฟัดกับ กวางโอ้โหเลือดเหลือสิบ กูก็อุตส่าห์กินอาหารเพิ่มเลือดแล้ว โง่เองคุณผู้ชม โอเคผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ